Auto Verse Pro ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะที่ถือว่าเป็นตำนานและยังคงครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็กลับมาอีกครั้งพร้อมการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Revo รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกยกระดับทั้งดีไซน์ความหรูหราเทคโนโลยีและสมรรถนะให้ตอบโจทย์ทั้งสายใช้งานจริงและสายแต่ง สายซิ่งสายครอบครัวเรียกได้ว่าเป็น Hilux Revo ที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยมีมา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปดูแบบละเอียดครบทุกมุม ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาว่าคุ้มค่าขนาดไหนไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Revo ต้องบอกเลยว่าดูดุดันและพรีเมียมขึ้นแบบเห็นได้ชัด ตัวรถมาในแนวคิด Power and Prestige Design เส้นสายของตัวถังมีความคมเข้มแข็งแรงและดูบึกบึนกว่าเดิมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่แบบ Hammer Shield พร้อมโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ตรงกลางเพิ่มความภูมิฐานและความสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Quad Projector พร้อมไฟ Daytime Running Light รูปทรงเฉียบคมให้ความสว่างสูงและช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน กันชนหน้าออกแบบใหม่ให้ดูหนาและแข็งแรงมากขึ้น พร้อมช่องรับอากาศขนาดใหญ่ที่ช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้น เหมาะกับการใช้งานหนักและการขับขี่ระยะไกล ด้านข้างตัวรถมีเส้น character line ที่พาดยาวจากซุ้มล้อหน้าไปถึงด้านท้าย เพิ่มมิติให้ตัวรถดูยาวและทรงพลัง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยเสริมด้วยยาง All Terrain สำหรับสายลุยหรือ Highway Terrain สำหรับสายใช้งานในเมือง ด้านท้ายของ Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ก็ดูเท่ไม่แพ้ด้านหน้าไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่แบบ สาม ดี Light Signature ชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืนฝาท้ายเปิดปิดแบบผ่อนแรงพร้อมโลโก้ Hilux ขนาดใหญ่ดูแข็งแกร่งและบ่งบอกตัวตนของรถกระบะระดับโลกอย่างแท้จริง ตัวถังโดยรวมใช้โครงสร้างเหล็ก High Tensile Steel ที่แข็งแรงขึ้นแต่มีน้ำหนักเบาลง ช่วยให้รถทั้งแกร่งและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ต่อมามาดูภายในห้องโดยสาร ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่โตโยต้าอัปเกรดขึ้นมาเยอะมากภายในของ สองพันยี่สิบหก Hilux Revo ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมมากกว่ารถกระบะแผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ทั้งหมด ใช้วัสดุ soft touch ในหอลายจุดพร้อมการตกแต่งด้วยลายเมทัลลิกและ piano black ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย หน้าจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแสดงผลคมชัดใช้งานง่าย และตอบสนองไวมาก หน้าปัดผู้ขับขี่เป็นแบบดิจิตอล Full Display ขนาด สิบ นิ้วสามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้หลายโหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ต โหมดออฟโรด หรือโหมดประหยัดทำให้ผู้ขับขี่เห็นข้อมูลสำคัญได้ชัดเจนตลอดเวลา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังทรงใหม่ จับถนัดมือควบคุมระบบต่างๆ ได้ง่าย โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน เบาะที่นั่งในรุ่นใหม่ปรับปรุงให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น เบาะคู่หน้าเป็นแบบไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศในบางรุ่น เบาะหลังนั่งสบายขึ้นพื้นที่วางขากว้างกว่าเดิมเหมาะทั้งการเดินทางไกลและการใช้งานแบบครอบครัว ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกโซน พร้อมช่องแอร์ด้านหลังทำให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งได้รับความเย็นอย่างทั่วถึง ในเรื่องของสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Revo มาพร้อมขุมพลังที่พัฒนาขึ้นใหม่ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร เจเนเรชันใหม่ให้กำลังสูงสุดมากกว่า สองร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาล ตั้งแต่รอบต่ำทำให้การออกตัวการบรรทุกหนักและการลากจูงทำได้อย่างสบายเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดรุ่นใหม่เปลี่ยนเกียร์นุ่มและไวช่วยให้ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันมากขึ้น สำหรับสายลุยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อรุ่นใหม่ถูกปรับจูนให้ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น มีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ เช่นโหมดถนนโหมดโคลนโหมดทรายและโหมดหินระบบช่วงล่างใหม่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีทำให้ขับบนถนนปกติก็นุ่มขับออฟโรดก็มั่นใจพวงมาลัยไฟฟ้าปรับน้ำหนักตามความเร็ว ช่วยให้ขับในเมืองง่ายและขับทางไกลมั่นคง ระบบความปลอดภัยถือว่าจัดเต็มตามมาตรฐาน Toyota Safety Sense ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ สุดท้ายมาพูดถึงเรื่องราคากันบ้าง สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Revo วางตำแหน่งราคาให้เข้าถึงได้ง่ายเหมือนเดิม โดยราคาคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ เจ็ดแสน ปลายปลายๆสำหรับรุ่นพื้นฐานและไล่ขึ้นไปจนถึงประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาทในรุ่นท็อปที่ออปชั่นจัดเต็ม ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความทนทานถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับรถกระบะหนึ่งคัน โดยสรุป สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Revo คือรถกระบะที่พัฒนามาอย่างรอบด้าน ทั้งสวยขึ้นหรูขึ้นขับดีขึ้น และปลอดภัยขึ้นเหมาะกับทั้งคนทำงานคนใช้ในชีวิตประจำวันสายลุยและสายครอบครัว ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่อง ใช้ได้นานและไว้ใจได้ในทุกสถานการณ์ Hilux Revo รุ่นนี้คือคำตอบที่ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน ถ้าชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม